ข่าวเด็ด เจ็ดแปดเก้า น้ำใจ สจโต้ง สจโต้งพร้อมทีมงานแจกข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัมจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ ถุง ไข่ไก่อีก สี่ร้อยสี่สิบ แผง เงินสดอีก สามร้อย บาท ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ หลังคาเรือน ช่วยผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนที่จังหวัดปราจีนบุรี ปิดการแจกไว้ที่ ห้าพัน กิโลกรัม ที่ทัดพูนชู หัวหน้าค่ายมวยสิทธิ์เพชรฉลูกัน เดินสายแจกข้าวสารอย่างต่อเนื่องให้กับวินมอเตอร์ไซค์และผู้ที่เดือดร้อนจากผลกระทบโควิด สิบเก้า หลายวันติดต่อกันจนจบกิจกรรมที่จำนวน ห้าพัน กิโลกรัม ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ เมษายน แจกข้าวสารไปจำนวน หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม ที่วินพระรามเก้าซอย สิบเจ็ด วินซอยมหาดไทย และวินหน้าสนามกกทพร้อมทั้งเผยเป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน มันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าเรามีความสุขท่ามกลางความทุกข์ของคนรอบข้าง ทุกสุขไปด้วยกัน เพราะเราคือเพื่อนมนุษย์ แจกแล้วแจกอีก หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ โปรโมเตอร์มวยเวทีลุมพินี และหัวหน้าค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยสิงห์ป่าตอง แจกข้าวสารอาหารแห้งเพื่อบรรเทาทุกข์ช่วงวิกฤตเป็นหนที่ สาม แล้ว ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองจังหวัดภูเก็ต สุดยอดครับปรบมือพ่อค้าสับปะรด ยอดธงไทยสอสมหมาย ผันตัวเป็นพ่อค้าขายสับปะรดหารายได้ช่วงมวยหยุดการแข่งขัน พิกัดหน้าโลตัสหลังวัดเกาะเสืออำเภอหาดใหญ่ แฟนมวยละแวกใกล้เคียง อุดหนุนกันได้ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดัง และข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน